นี่นะคะ เดี๋ยวปล่อยนมเปรี้ยวนะคะ ให้วิ่งเล่นอ่ะ
ID
แล้วจะติดไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะคะ ID
ก่อไฟเหรอคะ
ก็ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ รับทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นของย่าอาชิลำเลิมอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นอาหาร พวก หน่อไม้อะไรเงี้ยค่ะ ก็รับหมดทุกอย่างนะคะ
กัดจริงนะ
เอาหมดเลยค่ะ
จะเปรี้ยวจริงๆดูกล้องดูขาตั้งกล้องด้วย
คอยประสานให้นะคะไม่หาย นะคะทุกคน
เดี๋ยวหนูจะหันให้ไปเลย หนูเก็บภาพให้
อ่านเห็นไหม
นี่เนาะแอดก็ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว
ไทยบ้านนอกอันไหน
ผมอยากให้นะแต่
อันไหน
เดี๋ยวไปช่วยก่อไฟแล้ว
อ๋อค่ะ พี่บำรุงก็อันนี้ก็ ให้เป็นเรื่องของเขาแล้วกันนะคะ
แล้วได้อะไรติดอ่ะ
เพราะว่า
แล้วอะไร
ของเรา
จะไปเอาขี่กระบอง
ใต้บอก
ก็ให้คำแนะนำไปนะคะ
มอเตอร์ไซค์
ได้มาเยอะไหมนี่
ก็
ไหน
มันเป็นเรื่องของสองคนเนาะก็เท่าที่คุยกับน้าแตก็
นั่นล่ะ ดูนะหนูนาส่องกล้องมาทางนี้ด้วย FC ดูนะคะ เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันนะคะ
ก็ดำเนินการไปตามกฎหมาย
ก่อไฟไว้ใช่ไหม
มีคนดูไหม มีคนดูของพี่ไหม
เห็นค่ะเห็นอยู่
กี่คน
หนึ่งคนค่ะ
<laughs>
ดู
นี่นะคะ FC เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันนะคะ
ใต้วิดีโอนะคะถ้าพี่สั่งยาผ่านช่องแอดได้ไหมให้พี่ไทยบ้านนอกได้ค่ะ
มาไหน
ก็ทักไลน์แอดมาก็ได้นะคะ ทักไลน์แอดมาได้นะ ค่ะ เดี๋ยวจะส่งต่อให้นะคะค่ะ หน่อไม้กิโลละ500รวมส่งนะคะ ค่ะ ก็ถ้าสนใจ ทักไลน์มาแชทถามได้นะคะ แล้วก็ แอดไม่เหนื่อยตอบเนาะถามได้อยากจะสั่งอะไรยังไงนะคะ ทักมาได้มาถามได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เช็คราคาได้เนาะ ค่ะ เอ็มพี่โอนตังไปแล้วนะคะอ๋อค่ะ
นี่ไงมาเร็ว
ใช่ใช่ มีโอนตังมาแล้วนะคะคนหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ เร็วเราจะได้นึ่งข้าวรอ
สั่งหน่อไม้2 กิโลแบบหนึ่งนะ สั่งหน่อไม้ด้วยสั่งเห็ด
โอ้มันจะติดไหมนี่ไทยบ้านนอกนี่
เอ็มส่งไปที่ แม่อาชิเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ตามนี้นะคะ ก็ส่งให้พี่ณัฐนันท์เนาะค่ะ เป็นเห็ดละโงก ครึ่งโลเห็ดโคน ครึ่ง เดี๋ยวนะ ไม่เข้าใจเดี๋ยวนะเห็ดละโงก1 โลหรือเปล่าคะกับเห็ดโคน1 โลเป็น2 กิโลใช่ไหมคะพี่ณัฐนันท์ confirm ด้วยเนาะค่ะ
ติดไหมหนูนามันจะติดไหมเนี่ย
พี่เอาอะไรก่อ
อันขี้ใต้อ่ะ
ก็เดี๋ยวแม่อาชีจะส่งพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้
ติดค่ะติด ไม้ยางติดไว้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเขาส่งไปแล้วเดี๋ยวเอ็ม
เหรอ
ค่ะ
จะแจ้งอีกทีนะคะว่า
ไม้ยางติดใบค่ะพี่เฟื่อง
ของจะถึงเมื่อไหร่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องได้
ฮะนี่ไงไม้ยาง
เขาเรียกว่าอะไรเลขในการจัดส่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะส่งต่อให้นะคะ
ใช่มันจะติดไวอยู่
โอเคหน่อไม้ หน่อไม้กกอกนะคะโลละ500เนาะรวมส่งเรียบร้อยนะคะ ก็เขาส่ง
พอจะติดบ้อนนี่ไทยบ้านนอก
เขาเรียกอะไรนะแช่แข็งนะคะ ส่งแช่แข็งค่ะ ส่งกับรถเย็นนะคะรถขนส่ง
เรื่องกำลังก่อฟืน
ตู้เย็นนะ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชัน
ก็เก็บไว้ได้
นี่นะคะเข้ามา
นะคะ
นาน
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันนะ
ก็ขั้นตอนในการ
เราอยู่ในสวน
คะ
ทำก็
ยางพาราค่ะ เป็นสวนยาง
เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันตอนนี้เราก่อไฟแล้วนะคะ
พิเศษนะคะเป็นสวนยางมหัศจรรย์ค่ะ
เก็บมาใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
เราก่อไฟนะคะ
มี
ก็ล้าง
เพื่อที่
หมู่บ้าน
ก่อน
จะไป
ยูทูบเบอร์
แล้วก็
หาเห็ด
แล้วก็มี
ไปต้ม
กัน
รีสอร์ทอยู่ด้วยนะคะ
ต้มเสร็จแล้วก็ลอกออกนะคะ
นะคะ
แล้วก็
มันจะติดบอลหน่อย
เอาใส่
สวนยางมหัศจรรย์จริงๆค่ะ
FC ท่านใดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
มีทั้งนึ่งแล้วก็มีทั้งต้มนะคะถ้าเป็นหน่อไม้นะคะ
ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้อ้าวเขาไปไหนกันทำไม
ก็อันนี้บอกก็ได้
สวัสดีทักทายค่ะทำไมเงียบใช่ไหม
นานแท้ ทำไมเขาไปไหน
ที่ไหนทางไหน
กันนานแท้เดี๋ยวค่ำก่อนเด้อ
พี่ไทยบ้านนอกมี FC จะสั่ง VR ให้นะ
เราจะมีคอนเทนต์อะไรเหรอคะ
นี่แหละเราจะไปหาเห็ดกัน
ก็
คอนเทนต์หาเห็ดเหรอคะ
ใช่แล้ว เราจะไปหาเห็ดกันที่ไหน
ถ้าเกิดว่าเขาสั่งมาเดี๋ยวเอ็มจะบอกนะ
ที่ไหน
สวนยาง
เดี๋ยวส่งไปให้ FC
สวนยางของใคร
หมู่บ้านยูทูบเบอร์
โอเคนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าของ
สวนยางหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ
ตอนนี้เราเตรียมแล้วนะคะนี่ FC นะคะ นี่กำลังรอหมู่คณะกันนะคะ รอหมู่คณะแล้วเย็นนี้นะคะ ก็
ตู้ต้านะ
ค่ำนี้ไทยบ้านนอกค่ำนี้เราจะกินข้าวกับอะไร
ฮะ
ค่ำนี้เราจะกินข้าวกับอะไร
แกงเห็ด
โอ้
เออตามที่บอกเพิ่นสแกงเฮ็ดนะ
ยบอกเก็ตเลยเนาะพวกเจ้า
แต่หาจักสิได้พอสำได้มึง
สวัสดีค่ะคุณกันนิกาสวัสดีค่ะแอดเฟื่องสวัสดีค่ะนี่นะคะ
เห็ดโลเท่าไหร่เห็ดก็โลละ500เหมือนกัน
เอานมเปรี้ยวไปไหนล่ะ นมเปรี้ยวไปไหนแล้ว
อยู่หลังรถ
อยู่หลังรถอ่ะนมเปรี้ยว
ไม่ใช่ไปแล้วนะ
โอเคเลขเบอร์โทร79ออกงวดนี้แน่ๆ
เลย
นี่นะคะก็พานมเปรี้ยวมาเล่นสวนยางนะคะ
มีบ้าง ก็
ไปใส่ล่ะ
เนาะ
วันนี้เหลือวันนี้ น้อง
เดี๋ยวเขา
เปรี้ยวเอ้ย
กัปตันซื้อให้ใบหนึ่งนะคะ
จะมาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้เป็นโปร อันนี้เป็นโปรของวันนี้นะคะ
เอาเสียงโซ่ก็ไม่ได้ยิน
โปรรีอาเนาะ ถ้าเกิดว่าสนใจกาแฟนะคะให้ดูด้านขวา
นี่นะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวรอหมู่คณะนะคะ
โปรโมชั่น 5นะ
ค่ะคุณนิ
ฝนก็
คะ
กาคันนิกานะคะ
มาพี่
5 กล่องแถม 1
ทำไรกันคะ อ๋อพวกแอดกำลังจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
6 กล่อง
ตอนนี้รอแอดเสือ
กกอกสเตชันที่ หมู่บ้านกกอกนะคะ
แอดสมอน
ตอนนี้เราอยู่ในสวนยางพาราหมู่บ้านกกยูทูบเบอร์ค่ะ
นะคะ ไทยบ้านนอกเอ็มเดอร์ หนูนาพาไปดูนะคะกำลังจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ ก็เลยรอหมู่คณะกันนะคะ รอนะคะ
โปรโมชั่น แต่ว่าถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็ทักไลน์ถามได้นะคะทุกคน
ไปสองคนทำอะไร เสร็จยังเร็ว
นี่เนาะ
เสร็จยังเสือ มาเดี๋ยวจะทำก่อน
สวัสดีค่ะเอ็มเดอร์ฝากสวัสดีไทยบ้านนอกด้วยพี่ไทยบ้านนอก
เร็วเร็ว เดี๋ยวทำก่อนเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเห็ด
จากคุณยายกับพี่วินนี่นะคะวินนี่สตอรี่
เหรอ
ยุงมันกัดขาแล้วมันหนุ่มๆ
นี่นะคะ FC นะเราก็ฉีดสเปรย์กันยุงก่อนนะคะเราฉีดสเปรย์กันยุงเนาะ
อ่ะแป๊บ
ตอนนี้
เดี๋ยวเสื้อแขน
นึงนะคะ
ก็
ยาว
เห็ดโคนโลครึ่ง เห็ดละโงกครึ่งโลโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมได้นะคะ
โคนโล
ช่องกกอก
นี่นะ
ครึ่ง
สเตชันนะคะ
มืดแล้วจะมองเห็นเหรอเห็นค่ะเห็น
บอกให้แล้วสินึกว่าอย่างละโลนะคะแป๊บนึงนะคะ
ในนี้ คือถ้าแสงจริงๆ มันยังมองเห็นอยู่นะคะ ไม่มืดนะคะ ไม่มืด
ช่องกกอกสเตชันค่ะ
เดี๋ยวเอ็มทักไลน์แป๊บ
นะคะอยู่เราอยู่กับเพื่อนยูทูบเบอร์นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เพื่องน้องเอ็มนะคะ
เดี๋ยวเอ็มจะได้บอกให้แม่น้ำฝน
นี่นะคะ
แล้วก็
เขา
คุณไทยบ้านนอก
ดูรายละเอียดนะคะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ใส่เสื้อแขนยาวอย่างที่นะ
เห็ดละโงกโลครึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เห็ด
โอเค ตอนนี้เรากำลัง take care ดูแลสุขภาพ
ละโงก
ป้องกันยุงก่อนนะคะ
นี่
การอูดไฟก็เป็นการช่วย
1.5 กิโล
การก่อไฟก็ให้มีควันก็เป็นการไล่ยุงอย่างหนึ่งนะคะ
แม่ เป็นการไล่ยุงนะคะ
โอ้โห บ้านคุณไทยบ้านนอกเหมือนในหนังเลยอะ่ะ ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเราดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ
เราก็เตรียมหม้อแล้วนะคะ
เราจะดูหนังเรื่องอะไรดีคะ
นี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราเตรียมหม้อนะคะกะละมังนะคะ
มีท่านขุน มีท่านขุนอยู่
ที่จะไปแล้วนะคะเนาะ
นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ
เนี่ยนะอันนี้เราก่อไฟรอนะคะ
นางเอกจะมายังไงเนาะนางเอกจะมายังไงเนาะมีท่านขุนนั่งอยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ
ก่อไฟรอเพื่อที่จะ ไปหาเห็ดกันนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ออเดอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะเนาะ
ก็เป็นเห็ดละโงกเนาะ
เมื่อกี้แอดไปก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
ของ
เนาะ
สวัสดีทักทายค่ะหนูนาดูนานะ
พี่นัทนัทนะคะเป็นเห็ดละโงก
นี่นะคะ
คะหนูนาพาไปดู
1.5 กิโลนะคะ แล้วก็เห็ดละโงก
นี่นะคะตอนนี้เราก่อไฟได้แล้วนะคะ
หมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะคะตอนนี้เราอยู่หน้า
ครึ่งกิโลเนาะ
อุ้ยอุ้ยดูใครมานะ
บ้านคุณ ไทยบ้านนอกค่ะ
เอ FC ดูใครมานั่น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 หลบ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 
คุณชายเราไปไหนไม่รู้นะคะ
นั่นนั่นนั่น
ตามหาคุณชายก่อนนะคะ
ป๊าดมาเข้าห้องน้ำ นี่นะคะ เนาะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจัดส่งให้เนาะ
มาดูนะคะยูทูบเบอร์จะรวมกลุ่มกัน
พี่วัชพลบอกว่าถ่าย
ชวนไปเก็บเห็ดนะคะ
ใช่ค่ะเราจะเรียงหน้ากระดานเลยนะคะจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ
เห็ดเก็บ เดี๋ยวสาว
ไปหาเสื้อแขนยาวก่อนเด้อ
โอ้ไฟติดแล้วไฟติดแล้วเห็นไหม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 
ติดซี่ทำไมจะไม่ติด เดี๋ยวนี้ไปเก็บฟืนมาให้
ค่ะนี่นะคะสวัสดีค่ะนี่นะคะเราจะไปเก็บเห็ดนะคะ
บอกแกได้เด้อว่าได้เห็ดแล้วเนาะ
นี่นะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าเก็บเห็ดกันได้ไหมนี่
ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนช่องย่าอาชีนะคะแล้วก็ช่องเดอร์ด้วยนะคะ
ห้า 7-8 ช่องเนี่ย จะไปเก็บเห็ดได้กี่ดอกนะคะได้กี่ดอกนะคะ นี่นะคะอันนี้เราแบบธรรมชาติเลยนะคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน
ธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ FC รอชมนะคะ
ถ้ายังไงก็จดเบอร์หรือจดไลน์ ID ไว้
อ้าว มาทำอะไรนี่มาทำอะไร นี่มาทำอะไรนี่
จะไปไหน ได้ยินเห็ด
จริงเหรอได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินสิ
อุตส่าห์ปิดอุตส่าห์ปิด
คุณไทยบ้านนอก
ครับ
บ๊ายบาย FC หน่อยเร็ว
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
เราจะไปเก็บเห็ดกัน
ที่แวะมาเยี่ยมมายามช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอเนาะ
เนี่ยในป่ายางเนี่ยเมื่อกี้เก็บมาได้แล้ว
ฝากกดติดตามช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอแล้วก็ช่องไทยบ้านนอกเด้อแถมไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ นี่เมื่อกี้เก็บมา
จวด
ขอบคุณทุกท่านอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวย
ได้แล้วแล้วเราจะไปเก็บเห็ดใช่ไหมนี่เราก่อไฟรอแล้วนะ
ถูก หวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุก
ใช่
ค่ะ
ก่อไฟรอแล้ว
ท่านเด้อพี่น้องเด้อสาธุครับผม
สาธุจ้า